สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีบ้านพร้อมโรงงานสองชั้นมานำเสนอ ใครที่กำลังมองหาอยู่ หลังนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ อยู่กรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ เป็นโรงงานประกอบธุรกิจโรงกลึง โรงงานนี้มีพื้นที่ สองร้อย ตารางวา ทำเลดีอยู่ต้นซอย และซอยนี้ยังสามารถเดินทางลัดไปถนนพุทธมณฑลสายสี่ได้ด้วยนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าก็สะดวกนะคะ ส่วนตัวบ้านก็มีจำนวนหลายห้องนอนค่ะ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องนอนนะคะ หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องทำงานนะคะ และที่จอดรถสามารถจอดได้ทั้งหมด สี่ คันค่ะ และมีของแถมให้ด้วยนะคะ ก็คือแอร์ สาม เครื่อง ตู้เย็น หนึ่ง เครื่องค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมโรงงานอยู่นะคะ หลังนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดล้านสองแสน บาทค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สี่ สอง สี่ หก สี่ และกดติดตามที่เพจ DDPlus Property รับฝากขายบ้านและที่ดิน และช่องทาง YouTube DDPlus Property รับฝากขายบ้านและที่ดิน และอย่าลืมกดติดตามเพจไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรายการสินทรัพย์ใหม่ๆ และขอขอบคุณทุกๆการติดตามที่มีให้กับ DDPlus Property นะคะ และท่านใดที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ เราพร้อมยินดีให้คำปรึกษาค่ะ